พบกับภารกิจของผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่ค่ะท่านได้เดินทางไปเปิดการฝึกอบรมขยายผลนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ทางทหารเสริมสร้างการปฏิบัติภารกิจให้มีประสิทธิภาพและสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามที่ต้องเผชิญในปัจจุบันค่ะ ที่สโมสรนายทหารกรมทหารราบที่สิบสี่ค่ายวชิรปราการอำเภอเมืองจังหวัดตากพลตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรเปิดการฝึกอบรมขยายผลนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ทางทหารของกองพลทหารราบที่สี่และกองกำลังนเรศวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกำลังพลของกองพลทหารราบที่สี่และกองกำลังนเรศวรเข้าร่วมการอบรมรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นายจัดขึ้นในห้วงวันที่ หนึ่งถึงสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ การฝึกอบรมดังกล่าวนะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่สี่และกองกำลังนเรศวรนำองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ทางทหารไปพัฒนาต่อยอดและสามารถนำไปใช้สนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของหน่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด โดยหลังจากที่ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่มีนโยบายในการส่งเสริมในการคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ทางทหารของหน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่สี่และกองกำลังนเรศวรให้สอดคล้องกับภารกิจของหน่วยและรูปแบบของภัยคุกคามที่หน่วยต้องเผชิญค่ะจึงได้มีการนำมาพิจารณาขยายผลให้กับหน่วยเพื่อนำไปต่อยอดให้สามารถตอบสนองภารกิจของหน่วยได้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไป ซึ่งวิชาที่จัดอบรมนะคะได้แก่โปรแกรม War Game Online โปรแกรมตรวจภูมิประเทศ สามร้อยหกสิบ องศาโปรแกรมจัดการข้อมูลทหารใหม่โปรแกรมจัดการสำนักงานลานนาเซ็นเตอร์หีบเลงดิจิทัลหุ่นจำลอง ซี พี อาร์ ระบบวิทยุสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและระบบติดตามตำแหน่ง LoRa จี พี เอส ค่ะ